นะครับ เดี๋ยวเราร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ วันนี้เอาผ้าไตรมาช่วยนะครับ ผมโอสายเสกนะครับ แล้วก็อาจารย์ต้นตีศูนย์นะครับ เชื่อ เชื่อ เรียกได้ว่านะครับ วันนี้ก็จะมี ผู้คนมากมายนะครับ หลายที่หลายแบบ เรียกได้ว่ามาหลายอำเภอเลยใช่ไหมอาจารย์ต้น
ใช่ครับใช่ครับ
มามารวมกันที่นี่ที่วัดบางพึ่งนะครับ แล้วก็เราเก็บภาพบรรยากาศรวมๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ แฟนเพจได้ ชื่นชมนะครับ แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน
ใช่ครับใช่ครับวันนี้ถือว่าเป็นวัน รับรับบุญรับพรร่วมกัน
ครับ รับพลังดีๆสิ่งดีๆ
พลังงานบวก
อ่า อันนี้เป็นขบวนของสายบุญนะครับ สายบุญ สำหรับประวัติวัดบางพึ่งนะครับ แล้วก็ถามคนรอบบริเวณวัดเลย ได้ข้อมูลมานะครับ เขาเล่าว่านะครับ วัดนี้เกิด เมื่อปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ เดิมทีเดียวเคยเป็นเส้นทางนะครับ พระเจ้าตากเดินเรือนะครับ แล้วก็มาจอดแวะพักทัพที่วัดบางพึ่งนี้ แล้วก็ เหมือนกับเพื่อไปซุ่มโจมตี
พม่าครับพม่า
เอ่อ
ตอนนั้นตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วแต่ยังก็คืออยากจะมากอบกู้เอกราชนะตอนนั้นกรุงธนบุรีก็ยังเป็นของพม่าอยู่ก็เลยมาพักทัพเพื่อจะ กอบกู้เอกราชคืนนะครับ
ก็วันนี้นะครับก็เหมือนกับว่าเราได้อยู่ในสถานที่ครั้งครั้งหนึ่ง
ประวัติศาสตร์ ครับครั้งหนึ่ง
เคยเป็นที่ที่พระเจ้าตาก เอ่อเขาเรียกว่าทรงประทับไว้ที่นี่
ใช่ครับเหมือนกับย้อนรอยประวัติศาสตร์นะครับ เราก็ถือว่า วันนี้เป็นวันดีด้วยนะเรามากฐินกฐินวัดบางพึ่งก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งแล้วก็
ครับ
เป็นอะไรที่ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะกฐินไม่เหมือนผ้าป่าเนาะก็ออกวันออกพรรษาแล้วก็จะกฐินก็ถือว่าวันนี้เราได้มา
ครับ ร่วมอนุโมทนาบุญ
เอาใช่ครับ
ทำบุญ
ทำบุญบุญใหญ่นะกฐินอ่าอาจารย์ต้นกับอาจารย์โอก็ได้แห่แห่สามรอบด้วยเวียนสามรอบ
ครับ สามรอบเลยครับแล้วก็
ครับสามรอบ
บรรยากาศในงานฝนตกตลอดเลยแล้วก็
ใช่ ตอนแรกตอนแรกก่อนงานนะฝนฝนลงมาเยอะมากเลยแต่ตอนแห่มันเกิดปาฏิหาริย์นะฝนอยู่ดีหยุดไปเลยนะฮะมันเป็นอะไรที่มันถ้าคนคนมาในงานจะจะทราบดีเองว่ามันไม่น่าเชื่อนะครับ
พอ มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ใช่
กลายเป็นพรมน้ำมนต์ไปซะ
กลายเป็นพรมน้ำมนต์ไปซะ
ก็แบบบรรยากาศครึกครื้นมากแล้วก็
ครับใช่ครับ
ผู้คนมากหน้าหลายตาเลยไม่ไม่ว่าจะแบบผมถามดูนะจากทางใต้มาก็มี
ครับ
จากแบบเออสายบุญสายสายบุญต่างๆสำนักต่างๆก็มารวบรวมกันอยู่ที่นี่
มาจากใช่ครับ ใช่ครับ มาทั่วทุกสารทิศเลยว่างั้นเถอะ เราก็ถือว่า
เป็น
เรา
เป็นงานบุญประประเพณีของไทยด้วย
ครับ ครับใช่ครับก็อย่าลืม ติดฝากติดตามโอมมนต์ขลังด้วยกันแล้วจะมีสิ่งดีๆมานำเสนออ่าในโอกาสถัดไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจเราด้วยแล้วกันนะครับ
ครับติดตามโอมมนต์ขลังไม่พอนะครับต้องติดตามโอออนทัวร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามอาจารย์โอสายเสกแล้วก็อาจารย์ต้นตีศูนย์ด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับครับ
ฝากตัวฝากใจ
ครับ
ไว้ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ